ดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน Official ค่ะหลังจากที่ห่างหายกันไปเกือบเดือนหนึ่งค่ะ เกือบเดือนเลยค่ะที่ปัญปัญบ่ไทยค่ะ นะคะ เราจะกลับรถเราอยู่ฝั่งนี้เนาะ สวัสดีคุณแม่สุภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอได้มาเยี่ยมยามโดนแม่บอกให้มาหากับบ่ได้มาไม่ค่อยสำบายค่ะก็เลยยานแม่ติด เป็นไข้เดี๋ยวมีโอกาสหนูจะมาหาคุณแม่นะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ คุณแม่สุภาพค่ะพี่น้อง ป้าด ไม่อย่างขึ้นแม่ค่ะตลาดนัดเถอะค่ะแบกชุดไปขายมาเนี่ย
อันนี้ค่ะ
อันนี้บอก
สินค้าจากโรงงานค่ะทุกคู่ 5959 ทุกคู่เลยค่ะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ย มันมีกลิ่นไหมคะ แถมกลิ่นด้วยเปล่า
นี่ค่ะ
โอ้ใส่
สินค้าจากโรงงานนะคะ
มือสองหรือเปล่า
มือแรกค่ะจะเป็นสินค้าจากโรงงาน
ไปสู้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 เจอกันที่งานเด้อ
เออ จะขายหมูต่อกัน
โอ้รถเราอยู่ทางนี้ เอามา
นวด
เนี่ย เต็นท์หลังเนี้ยน่ารักมากเลยนะ ดูสิ มีแต่คนหน้าตาดีเสื้อก็สวยด้วยดูสิ ดูสิ ป้าเต็นท์นี่เมียเต็นท์นี่น่ารักก็โมเลยบังเสือรถ นี่เห็นไหมเสื้อเขาน่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อเจอกัน
มันไม่ได้ไปนอนติ
สู้ๆป้าห้าวไปรถ ครับผม สู้ๆนะคะ สวัสดีคุณแม่ค่ะ
สวัสดีจ้า
มาเพราะท่านน้องสัมมาสิมาทายน้องแม่
อาจจะใช้ครีมเสดิร์ด
รถเท่าญี่ปุ่น หลานคุณหลานค่ะ โอ้เห็นตำรวจเมืองเนี่ยเห็นตำรวจมากกว่าท่านแม่โอ้เสียงเหรอมี ไปแล้วอุ๋งอิงคนสวย อ่ะ เอานี่ไปล้างรถกันเดี๋ยวเปิดล้างรถให้เห็นเปิดเลย ไปจิบมืออื่นมีบ่รอดหรอกบ่ปลอดภัยมาตัดสูงสูง โอ้บรรยากาศค่ะ ตั้งดีๆได้ไล่ตั้งออกมามันยงไม่ไหว จังมาเห็น ตรงเลย เราจะเดินทางแล้วนะทุกคน เอาลืม ลืม เราจะเปลี่ยนรองเท้าแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวปูด ทำไมรองเท้าอีหลานล่ะ พี่สวน <laughs> ส่งผมส่งกัน
จักส่งหยังดอก ส่งเบิดสภาพตื่นขึ้นเอ้ย
มักเสียงหัวพี่ซูแห้งหัวให้ฟังอีกจักรอบเนี่ยไปที่ไหม
ว่ามีเสียงบันไดกับคุ้มดาห้องครับ เสียงมันเบิดไวเพราะว่า
มื้อนี้คือมีฟีลแสดงอารมณ์ดีแต่มื้อนี้ศูนย์อิหยังมา
เอาซุมื้อศูนย์บ่สั่นบ่ศูนย์
บ่มื้อนี้เป็นแสดงถึงอารมณ์แปลกๆ
บ่เออ ก็สิมีอยู่หั่นล่ะ
เออ
มีอยู่นั่นล่ะมันก็เลยศูนย์
ปลาหมด <laughs> มีจินไปแล้ว
ไปไส
เด้มันไปแล้ว
มาเฮา
เขาจะไปนอนใส่
นอนแถวพู้นแหล้ว แถวพู้นล่ะไปซะก่อนไปหาโรงแรมเอา
โอ้เดี๋ยวปุ่นบ่ มาแล้วมาแล้วปะไอ้เนี่ยโอ้ยหวานฝรั่งโอ้ปวดอ่ะป้าดสามีแห่งชาติไหม
นี่นะนางเอกหมอลำดูป้ายดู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 ตัวผมดู ดูไปอย่าให้ถ่ายมากไปเลย
เขาสวยทุกอนุคนนั่นล่ะ พูดนี่เดินทางปลอดภัยเจอ
ทำอะไรที่เดี๋ยวส่งให้นะปันปัน
โอเคครับ เดินทางปลอดภัยค่ะ มาอีกแป๊บนึง นี่เป็นด้านหลังเวทีค่ะทุกคน บรรยากาศด้านหลังเวทีป๊าดขนาดเตยล่าละหนานั่งยังเป๊ะอยู่ไหม
เอาไทยมาเองวันนี้เพิ่งลงเรือมาก็จะขึ้นเรือแล้วตอนนี้จะกลับเรือแล้วเพราะถอดอะไรหมดแล้ว
หรอ เออนั่น
ขับรถนอกก็เป็นกัปตันขับเรือตัน
เออ
ไม่ค่อยกลับเรือง่ายโมเมนต์เป็นนะ
เรือ ไงตัวดิ่งเขาถ้าเขาก็ออก
ไฟจะเขาเป็นใครสิตายแพง
เออตัวเด่นเขาออกฉากสองฉากไม่ได้ออกดู
เขาไม่ได้มาออก
พ่อแม่จะเขาเป็นใครพ่อตายแพงเฮ็ดเต็มเซฟใช่ไหม
เออ
เป็นนักโทษแถวหลังไม่ได้เป็นแถวหน้า
ว้าย แล้วเขาสลิงกับให้โดลีก็โตแล้วจะเขาติดอยู่ตรงกลาง
คืนกันให้โดนตะวันพังแล้ว
พังเหรอ
ให้โดนพังค่ะ
ใส่ได้สามงานตี
แม่บ่มีโอกาสจะได้เบิ่งหรอกเด้อพูดไปจะบอก
เป็นบ่ สวัสดีคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ เหงาบ่มื้อนี้
แม่ไข่ตั้งเมื่อวาน
ว่าแล้วตัวหน้าเป็นสิบ
อ้อม
เอาฮ้อนบ่เอาฮ้อนหน้าบ่
โอ้ย
ไข้หยังนี่ไข้หวัดใหญ่บ่
บ่ไข้ว่าธรรมดาล่ะแม่มื้อแม่แพ้มื้อป้าอ้อยเอาเหรียญใช้พุ่นน่ะแม่แพ้ฝุ่นนั่นมื้อ
ติ
ดำ
อืม
เป็นไอมาแต่มื้อนั้นล่ะ
โอ้มื้ออั่นหนูลงรถเพียถุงน่องหนูอะได้เปลี่ยนอันใหม่
บ่หลายล่ะ ไอมาแต่มื้อนั้นล่ะไอตั้งแต่กลางคืน
หนูว่าอั่นมันเป็นนำฝุ่นเดะภูมิแพ้ล่ะ
เออ แม่แพ้ฝุ่น ดำๆที่ไกลเนี่ยก็ไปฉีดยาแล้วเที่ยก็ย้อนแพ้ฝุ่นนี่ล่ะ แพ้ฝุ่นแล้วก็อันเสียงก็แหบแล้วก็ไข้แบบ
หนูอะอยากเสียงแหบเดะอยากรำม่วน
อุ้ยอย่าว่าลูกดันตายบอกขนาดบ่ทันแหบปานใดเด้
เสียงแหบรำม่วนเดะแม่เสียงแม่ม่วน
กินแต่ยาดีเขาเจนหนาจนบวมเบิดแล้วนี่มื้อวานเบิดมื้อเนาะเออกินแล้วก็มื่นตาบ่ขึ้นบัด กินแล้วละ2เม็ดมื่นตาก็บ่ขึ้น
โอ๊ยแต่ละคนสะบักสะบอม
ที่แต่สิหลับนั่งอยู่ก็สิหลับเนี่ยคือขึ้นจากผู้ใดว่าแม่จะลงไปนอนเศร้าเลยเพราะว่า ยืนอยู่ก็สิหลับ
บ่น่ะแม่ยามเผลอแม่สิอยู่จั่งซี้ล่ะ
เออ มันสิหลับแหม
คือจั่งคนล้าแหมหนูหันไปเอ้า
เออ
แม่เลาเป็นหยังปกติเลาสิร่าเริง
น้อยซุ่มในแห้งบอกให้ล่าให้ล่าอยู่ว่ะแม่โอ้บ่ล่าดอกแม่บอก
บ่ได้แล้วผู้ใดสิมาเล่นให้มันม่วนเนาะผู้ใดสิส่งบทกับพี่สูเนาะ <laughs>
เล่นได้คือเก่าล่ะแต่น้อยมันกับ
มันคนละอรรถรสเอาจั่งซี้คันหนูลาเอาแม่ขึ้นสะบัดแทนหนูได้บ่จ๊ะ
ไม่ก็สะบัดน่าจะตายของแม่แหละเนาะ
เออเอาสิ
โอ้บ่ได้ดอก
สะบัดสะบัดมีชุดให้นำเดะ
ไอ้ที่มาลองได้คือปันปันสะบัดเนาะ
มันได้ทุกคนนั่นล่ะแค่ว่ามันสิ คนละแบบจั่งซี้นะ
มันบ่คือผู้ร้องไว้เด้
นั่นแหล้ว
มันบ่คือผู้ซ้อมมา
สิให้หนูไปเล่นแทนแม่ก็บ่ได้บัดนี้สิไปอ้าจั่งซี้ก็บ่ได้เสียงแหบหนูเฮ็ดบ่ได้
เว้าไปบ่ว่าสิว่าแม่คือบ่หัวเด้อ
เนาะ
หัวบ่ออกแม่บ่มีเสียงหัว
ปกติมันมีไงเสียงหัว
บ่ได้
ป๊าดทรงผมแหม เบ้ยสายตาโอ๊ยคือมายอมสายตาแท้พู้นแหมเมียคอนวอย10คนแหมคือเฮ็ดสายตาจั่งซี้
15 10มันหน่อย
โอ้ห้าติ 50ติ 15คอนวอยมีทั้งหมด40คนเอาไปแล้ว15ที่เหลือ
15 15
<laughs>
แม่นหมด นั่นแหละคือว่าสิหาคนขับรถขับเจ็บ
โอ๊ยหนูโพสต์เล่นทักแชตมาบึ้นๆๆ
หาแน่คนขับรถนั่นน่ะ
<laughs> บ่จ้าหนูไหวอยู่ แบบนี้แหละแม่มีความสุขแล้ว
เออขับรถระวังปลอดภัยง่วงก็จอดนอน
ค่ะ จะ
ขับรถผู้เดียว
ทำไมอิหยังเกาะ กินนำแหน่นั่นน่ะอิหยังอะ
แม่จะเดิน
สะเดิดติแม่นบ่ป๊าดบักม่วงแหม
ไปเห็นแน่
โอ๊ยแหลวเละๆอยู่มันแหลวคือหำพระแต่บัดนี้โอ๊ยเอา
ของไอซีด
ติ
ของไอซีด หมกม่วงคนขับรถไอซีด
สิได้วะ บ่กินดอกมันแหลว
ก็คือของไอซีด หมกม่วงอ่ะของไอซีด
ผู้ใดตัดผมให้เจ้าหรือเจ้าไปตัดไส
มีช่างส่วนตัว
ป๊าดคือเท่แท้วะ
เอาไปนะ
คิดพ้อ มาให้ข้อยติ ให้บ่เจ้าอย่ามาให้ข้อยเฮ็ดหน้าที่นี้เถาะมันเป็นหน้าที่เจ้าอย่ามายัดเยียดหน้าที่ข้อย
บอ เอาเร็ว
บ่
คราวหนึ่งเอ้ย
ข้อยส่งให้เจ้าได้ผู้เดียว
เขา ล่อง
บ่
เร็ว ผมขอลองให้นี่ ซอยเขาเนี่ย
ผู้ใด
นี่เกือบบูสีชมพูนี่ เออน่า
เจ้านี่ พี่น้องเอากาแฟแล้วซื้อมาจากไหนเกาะ ไอ้เอ็ดดี้ อันแล้วฝากกาแฟมาให้ กาแฟจ้า <laughs>
เอาคือเปลี่ยนคนเสือเนาะมาเนี่ย
อ๋อเราให้มาเสิร์ฟ อ่า ค่ะ
กาแฟใครฝากมาให้
นั่นเลย
ปกติไม่ใช่คนนี้ไง
<laughs> ใส่ยาพิษบอแล้ววะ โอเคไปดอกสลัดที่ดีต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ